ตัวฉัน กับนิชิมิยะ พวกเรามา เป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่านะ
เพื่อนงั้นเหรอ แต่นายแกล้งเธอตั้งแต่เด็กเลยนะ
ฉันอยากให้นิชิมิยะเป็นในสิ่งที่นิชิมิยะชอบ ดวงจันทร์เหรอ แลกไลน์กันมา ทั้งที่มันเป็นคำง่ายๆแต่ฉันไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลย สำหรับนิชิมิยะแล้วฉันน่ะ อยากให้เธอได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ นิชิมิยะ โชตา